อันนี้สิเป็นบทถวายข้าวพระพุทธนะคะ มารับ มาทำบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ มาฟังเทศน์ฟังธรรมมื้อนี้ ผู้ใดบ่ได้ไปวัดกะ มาอยู่นำหนูก็ได้นะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมที่บ้านกกอกนะคะ เพิ่นก็สิสวดค่ะ ตามปกติวันสำคัญนะคะเนาะ ถวายข้าวพระพุทธนะคะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ อิมัง ปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนัง สาลีนัง ทีฆะตัง พลัง ปูเชมิ สาธุ อันนี้ก็เป็นบทถวายข้าวพระพุทธนะคะ แล้วก็ถวายภัตตาหารต่อค่ะ ถวายข้าวพระพุทธ แล้วก็ผ้าขาวหลวงปู่นะคะ ที่มีเอ็ดคลิป ที่มีเอ็ดคลิป เอา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ สะปะริวารานิ คัณหาตุ อัมหากัง เจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง ญาตกตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
เครื่องบริวารเหล่านี้
ขอพระเครื่องบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติมิตร
แก่ญาติมิตร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บิดาเป็นต้น และครูปัญญาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
มีบุตรา สามีภรรยา
สามีภรรยา
ถ้าหากตกทุกข์ได้ยาก
ถ้าหากตกทุกข์ได้ยาก
ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
หากมีความสุข
ถ้าหากมีความสุข
ขอให้มีความสุข
ก็ขอให้มีความสุข
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
กาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทถวายภัตตาหารนะคะ ไปเลยตาบี คนละองค์ คนละองค์เลย เฮาก็ทำเป็นพระถวายเป็นเจ้าหู เฮาก็รับเลย มีถวายก็ได้ ถวายเจ้าของ อ้าว สี่ เออ ไป ไป ยกเธอเด้อ ยกให้เธอเด้อ อยู่นี่ก็ได้ ยกให้ เออ เห็นกันอยู่บ่ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ มาทำบุญนำกันนะคะ คลิปนี้เราก็ถวายภัตตาหารพร้อมสังฆทานด้วยกันนะคะแม่ สาธุบุญเด้อค่ะ เอาบุญมาฝากแม่แม่ FC ทุกๆ คนนะคะ ถึงแม่แม่บ่ได้ไปวัดก็มาวัดภูผาแอกนำหนูก็ได้บุญกันทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ